นี่คือการเดินทางใน อี พี สี่ ของผม ต้องบอกเลยว่า อี พี นี้จะแตกต่างไปนิดหน่อย เพราะผมใช้การพากย์เสียงมาช่วย เนื่องจากการเดินทางมากมายของผมนั้นที่จะไปแตะเงินแสนได้ในช่วงสั้นๆ สำหรับผู้เล่นใหม่นั้นเป็นอะไรที่ยากมาก แต่แล้วผมก็ทำมันได้ โดยวิธีไหนอะเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนหน้านี้ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าผมมีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาท และผมก็ใช้วิธีการในการตกปลาไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักของผม และรู้สึกได้ว่าคนที่ไม่มีเวลาเล่นอย่างผมนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเลยล่ะ กว่าจะถึง ห้าหมื่น ทรมานจิตใจซะเหลือเกิน และหลังจากที่ผมได้เงิน ห้าหมื่น ผมก็ไม่รอช้า มุ่งตรงมาที่เกาะเทเลฟิล์ม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นเบ็ดมีสีวางขายอยู่ที่นี่นั่นเอง และนั่นแหละฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมซื้อ The Lord of Magnet เบ็ดแม่เหล็กทรงพลังอันนี้มา แต่หลังจากที่ผมได้มา ผมก็ไม่รอช้าที่จะเอาเบ็ดสีสันสวยงามแบบนี้ เอามาตกปลาดูว่าผมนั้นจะได้ปลาดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้นั้นก็คือพวกถังเบียร์ต่างๆ และก็มีกล่องเหยื่อ ไม่ว่าจะตกกี่ครั้ง มันก็ได้แต่ของแบบนี้ ผมเลยคิดได้ว่าเฮ้ยนี่เรามาตกที่เกาะหรือเปล่า มันเลยได้แต่ของแบบนี้ ผมจึงแล่นเรือออกไป ลองไปตกกลางทะเลดูสิอาจจะได้ของดีๆกับเขาบ้างก็ได้ แต่สิ่งที่ผมได้กลับมานั้นก็คือ ถังเหยื่อทั้งนั้น ไม่ว่าจะตกกี่ครั้งกี่ครั้งที่ไหนมันก็คือถังเหยื่อ แม้กระทั่งผมลองตกในน้ำวน มันก็ได้ถังเหยื่อเหมือนเดิม ไหนๆก็ซื้อมาแล้วเหรอนะ ได้แต่ตกข้ามวันข้ามคืน ตกไปเถอะตกจนเมื่อย หลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้ามาที่เกาะซันสโตน เพราะว่าจุดนี้นั้นผมสามารถตกปลาไปด้วย ขายของให้พ่อค้าในระยะประชิดไปด้วยได้เลย ผมจะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อผมซื้อเบ็ดมาแล้วด้วยราคา หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรต่างๆในการเล่นมาเลย เพราะผมอยากได้ความท้าทายที่แบบว่าเรานั้นไปเจอและจะได้ตื่นเต้นกับมัน และหลังจากที่ผมนั้นหย่อนเบ็ดลงไปตกปลาที่เกาะซันสโตน เจ้าเบ็ดแม่เหล็กอันนี้ก็ดึงกองเหยื่อขึ้นมา มันคือกองเหยื่อคุณภาพที่น้ำหนักสูงถึง สิบสอง กิโลกรัม ผมเลยได้เอะใจว่าเฮ้ยกองเหยื่อมันมีหน้าตาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย จากนั้นผมเลยลองเอากล่องแต่ละอย่างไปขายให้พ่อค้าดู สำหรับลังธรรมดานั้นพ่อค้าจะรับซื้อคุณอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญ และสำหรับลังเบียร์นั้นพ่อค้าก็จะรับซื้อคุณอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญเหมือนกัน และหลังจากนั้นผมลองเอาลังเหยื่อคุณภาพมาขายให้พ่อค้าดู และพ่อค้านั้นรับซื้อลังคุณภาพสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ โอ้ หลังจากนั้นผมก็นั่งคำนวณว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเงี้ยเหรอ ถ้าเราตกได้สิบกอง เราก็จะขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราตกได้หนึ่งร้อยกอง เราก็จะขายได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ว้าวเราสามารถทำเงินได้มากกว่าการตกปลาขายอีกเหรอเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้ก่อนที่ผมจะเจอกับเพื่อนคนหนึ่ง นั่นก็คือมิสเตอร์เควิน ในขณะนั้นผมไม่ได้อัดคลิปไว้หรอก เพราะว่าผมต้องตกกล่องลังโง่ๆถึงหนึ่งร้อยกล่อง เพื่อที่จะเอาเงินมาขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมคิดว่ามันเป็นเวลานานมากเลยแหละนะ ที่ผมจะต้องทำอย่างนั้น นั่นเลยฮะ จึงเป็นสาเหตุที่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ และเพื่อนนั้นก็เข้ามาหา พี่ฮะ ผมคือ เอฟ ซี พี่นะฮะ อ้าวนี่ตูมาเล่นเกมนี้มี เอฟ ซี กับเขาด้วยเหรอเนี่ย หลังจากนั้นเพื่อนก็ยื่นปลาตัวหนึ่งให้ มองไม่เห็นหน้าตามันหรอก เพราะว่ามันมีแสงสีเขียวออร่าแรงสูงปกคลุมตัวมันอยู่ ทำให้ผมนั้นตาผ้ามัว และผมก็ได้บันทึกรูปไว้เพื่อที่จะเป็นหลักฐานให้เพื่อนๆดูว่านี่นะ ถ้าเกิดเงินผมเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้มาจากการขายกล่องลังที่ผมคิดไว้หรอก มันคือเงินจากที่เพื่อนนั้นหาปลามาให้ผม และผมก็ลองเอาไปขายพ่อค้าดู และผมก็ได้เงินมาสูงถึง สองหมื่น กว่าเหรียญ โอ้ นี่มันปลาบ้าอะไรกันเนี่ยและผมก็คิดว่าเราควรจะอัดคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าการเดินทางของผมนั้นจะไม่มีการกระโดดข้ามแต่อย่างใดจะให้ทุกคนเห็นว่าผมนั้นหาเงินมาได้ยังไงและหลังจากนั้นมิสเตอร์เควินก็ได้ชวนผมไปตกปลาในที่ที่เรานั้นจะสามารถทำเงินได้มากกว่าในการตกกองลังโง่ๆไปวันๆแต่แล้วคุณคิดเงินเหรอว่าวิธีที่เพื่อนผมนั้นหาปลามาให้ผมขายได้ตัวละ สองหมื่น หรือว่าจะพาผมไปตกปลาที่เกาะโบราณเพื่อที่จะทำให้ผมหาเงินได้เยอะๆนั้นจะมาลบความคิดที่ผมจะนั่งตกกล่องลังหนึ่งร้อยกล่องให้ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญคิดเงินเหรอว่าสิ่งที่เพื่อนทำนั้นมันจะมาล้มความคิดที่ผมนั้นคิดค้นวิธีหาเงินจากกล่องลังมาได้ตั้งนานน่ะมิสเตอร์เควินทำอย่างเงี้ยนายหยามพี่จะชัด เอาละและในที่สุดตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเกาะโบราณที่เพื่อนบอกแล้วจากนั้นเพื่อนก็พาผมไปตกปลาในจุดที่เรานั้นจะสามารถหาเงินได้มากกว่าการตกกล่องรังไปวันๆผมไม่รอช้าเวียงเบ็ดแมกมาลงไปเลยเฮ้อผมก็มีเบ็ดมีแสงกับเขาเหมือนกันนี่นะแต่ผมต้องบอกเลยว่าเบ็ดแมกมาที่ผมได้มาฟรีดีมันตกยากชิบเป๋งและปลาตัวแรกที่ผมตกได้นั้นต้องบอกว่าโอ้มันตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะนี่เราไม่เคยได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะและผมก็ตกไปเรื่อยๆได้มาอีกแล้วนั่นคือปลาดาวทะเลและต้องบอกเลยว่าในจุดนี้นั้นมีคนมาตกเยอะแยะมากมายเลยล่ะและหลังจากนั้นผมก็เหมือนจะตกปลาตัวใหญ่ได้โอ้ นี่ผมได้ปลาตัวใหญ่ที่น้ำหนักสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเลยเหรอเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยตกปลาได้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแต่หลังจากที่ผมโชว์ปลาได้ไม่นานมิสเตอร์เควินก็ตัดความฝันของผมทันทีพี่ฮะปลาตัวนี้มันตัวใหญ่แต่ราคามันถูกครับพี่ เจ็บจี๊ดผมเลยตกปลาตรงจุดที่มิสเตอร์เควินนั้นบอกไปเรื่อยๆเลยนะและผมก็ได้มีการคุยถึงว่าเบ็ดไหนที่เรานั้นจะสามารถใช้ได้ดีในช่วงแรกๆและมิสเตอร์เควินก็บอกผมว่าเบ็ดที่ใช้ดีในช่วงแรกนั้นก็คือเบ็ดออโรราเลยฮะพี่เราจะสามารถหาเบ็ดนั้นได้ก็ตอนที่มันมีแสงออโรราและมีน้ำวนออกมานั่นเลยฮะเราจะสามารถไปซื้อเบ็ดได้เอาล่ะช่วงนี้ผมก็ต้องตกปลาหาเงินเพื่อที่จะไปซื้อเบ็ดออโรราก่อนละนะแล้วหลังจากที่ผมตกได้สักพักตอนนี้ท้องฟ้าก็มีแสงออโรราขึ้นมาแล้วถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะไปล่าเบ็ดออโรรากันหลังจากนั้นมิสเตอร์เควินก็ได้พาผมมาปลาไปขายกับพ่อค้าในเกาะมันมีทั้งปลาที่ผมตกมาและปลาที่มิสเตอร์เควินนั้นให้กับผมด้วยตอนนี้ผมจึงมีเงินอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เหรียญแล้ว เอาล่ะถึงเวลาไปล่าเบ็ดออโรรากันแล้วนำทางไปเลยมิสเตอร์เควินต้องบอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปผมนั้นไม่ได้ศึกษาอะไรในเกมนี้มาเลยผมคิดว่าผมมาตกปลาเล่นชิวๆไปวันๆจึงไม่รู้ว่าเบ็ดแต่ละเบ็ดนั้นเราสามารถหาได้จากที่ไหนหลังจากนั้นเราก็เล่นเรือออกไปตามหาน้ำวนที่มิสเตอร์เควินนั้นบอกว่าถ้าคืนที่มีแสงออโรราและมีน้ำวนด้วยเราจะสามารถลงไปซื้อเบ็ดออโรราได้และมิสเตอร์เควินนั้นก็พาผมตามหาสักพักเลยแหละฮะและหลังจากที่ตามหามาได้สักพักแสงออโรรานั้นก็ได้หมดลงทำให้ผมต้องบอกลามิสเตอร์เควินไปเพราะว่าผมต้องออกไปทำธุระก่อนนะนะเกมนี้มันใช้เวลาเล่นนานจริงๆขอบคุณมิสเตอร์เควินด้วย
The next day.
และหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันผมก็ได้กลับเข้ามาเล่นเพื่อรอแสงออโรราที่จะส่องสาดฟ้าขึ้นมาให้ผมนั้นได้เข้าไปซื้อเบ็ดออโรราอันทรงพลังนั้นที่เพื่อนผมบอกไว้และผมก็ได้ตกกองลังรอและหลังจากที่ผมบ่นอยู่ไม่นานนักสักพักแสงออโรราก็สาดส่องฟ้าขึ้นมาทันทีนี่แหละเป็นจังหวะที่ผมนั้นจะต้องไปตามหาเบ็ดออโรราแล้วล่ะตูจะได้มีเบ็ดดีๆกับเขาแล้วผมจึงรีบบอกช่างต่อเรือให้เอาเรือมาให้ผมซะเดี๋ยวนี้พร้อมแล้วล่ะที่เรานั้นจะได้ไปหาน้ำวนที่มิสเตอร์เควินนั้นได้บอกไว้นี่มันชายที่จะได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดชัดๆ <laughs> เอาละและตอนนี้ผมก็ต้องไปตามหาน้ำวนหลังจากนั้นผมก็ได้ตามหาน้ำวนอยู่สักพักเลยล่ะหายังไงก็ไม่เจอนี่มันจะหมดเวลาออโรราอีกหรือเปล่าและจากนั้นผมก็มาเจอน้ำวนแล้วดีเลยน้ำวนถึงมันจะผ่านมาแล้วหนึ่งวันผมก็ไม่ลืมสิ่งที่มิสเตอร์เควินบอกหรอกนะเอาละเมื่อผมมาถึงน้ำวนแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องลงไปซื้อเบ็ดออโรราวู้ เอ๊ะ ทำไมเราไม่ถูกว้าไปเหมือนที่เรานั้นเคยลงไปในน้ำวนล่ะเฮ้ยผมเคยลงไปในน้ำวนอยู่นะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยน้ำวนที่มันไม่ใช่น้ำวนที่เราตามหากันเหรอ ไม่ คุณคิดว่าการตายของผมนั้นทำให้ตัวผมนั้นเข็ดไหมคำตอบเลยว่าไม่มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอนก่อนหน้านี้ อี พี สอง หรือ อี พี สามนี่แหละผมเคยลงไปในน้ำวนมาแล้วนะมันผิดพลาดตรงไหนกันผมเลยลองใส่เครื่องนักประดาน้ำมาแบบนี้เขาเรียกว่าเจ็บไม่จำคราวนี้แหละตูต้องดำให้นานที่สุดผมพยายามลงไปตูเชื่อเลยว่าคลิปนี้อาจจะมีคนดูคลิปแล้วก็มาด่าตูแน่นอนเฮ้ยทำไมพี่โง่ขนาดนี้เนี่ย <laughs> ถ้ารู้อะไรก็แนะนำบอกตูสิจากนั้นผมก็ได้ถอดอุปกรณ์ดำน้ำออกเพื่อยอมตายอีกครั้งตูทำอะไรลงไปวะเนี่ย และหลังจากนั้นผมก็ออกเรือตามหาอีกครั้งมันน่าจะเป็นน้ำวนอีกแบบนึงแหละนะไอ้วนๆแบบนี้น่าจะไม่ใช่ถ้ามีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเข้าใจไหมปามี่และต้องบอกเลยว่าแสงออโรรานี้นั้นนานมากเลยล่ะแต่ผมก็ยังหาน้ำวนที่ผมตามหาไม่เจอผมก็พยายามแล่นเรือไปเรื่อยๆแล้วนะแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าทะเลอันตรายแล่นเรือด้วยความระมัดระวังนะแล้วก็ไม่โอ้ยนี่ผมโดนอีกแล้วเหรอวะเนี่ยแล้วมันกินเรือตูไปแล้วตูจะกลับบ้านยังไงเนี่ยโอ้โหแสงออโรราก็จะหมดตอนนี้สิ่งที่ผมตามหานั้นไม่ใช่น้ำวนแต่มันคือเกาะที่ผมจะขึ้นไปยันฝั่งโอ้ไม่นะน้ำวนที่ตูตามหามันกินเรือตูไปแล้ว